ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการซิ่งนะครับ วันนี้เราจะพามา ดูการพ่นสีนะครับ ศิลปะเลอะเทอะนะครับ อันนี้ผมมาพากย์เองนะครับ ตอนทำคลิปเนี้ยไม่ได้พูดนะครับ ไปดูคลิปเต็มกันเลยครับ อันนี้ก็เตรียมวัตถุดิบนะครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับ อันนี้เอาไปขัดก่อนนะครับ แล้วก็เอามาตากแดดนะครับ ดูแดดด้วยนะครับ อันนี้พ่นรอบสองนะครับ รอบแรกผมพ่นไปแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ถ่าย พ่นบางๆก่อนนะครับ อันนี้ถ้าเราจะทำเป็นลายเราต้องเตรียมอุปกรณ์ด้วยนะครับ มีคัตเตอร์แล้วก็กระดาษกาวนะครับ เริ่มทำกันเลยครับ รอสีแห้งแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงขั้นตอนการแกะกระดาษขาวเราแกะเบาๆนะครับ ถ้าแกะ แรงๆมันจะสีมันจะหลุดมาด้วยนะครับ แกะเบาๆครับ ขออนุญาตเร่งความเร็วนะครับ ถึงขั้นตอนการใส่สีดำนะครับ อันนี้ผม ใช้เป็น กล่องนมตัดนะครับ เอาไปใส่สีนะครับ แล้วก็ ถอดหัวของสีดำนะครับ แล้วก็บีบใส่นะครับ บีบใส่กล่องนมนะครับ แล้วเราหาอะไรมาตักนะครับ ตักสี เทลงไปในชิ้นงานนะครับ แล้วก็ ใช้หลอดเป่านะครับ เป่านะครับ ไม่ใช่ดูด เร่งความเร็วครับ ขั้นตอนการ พ่นสีเคลือบนะครับ แกะก่อนนะครับ ยังไม่ได้แกะ ขออนุญาตเร่งความเร็วนะครับ นี่นะครับผลงานที่ได้มานะครับ ศิลปะเลอะเทอะนะครับ นี่นะครับสีที่ผมใช้นะครับ และรองพื้นผมใช้สีเทานะครับ แต่ไม่ได้เอามาถ่ายให้ดู สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์นะครับ